อืมอยากให้ได้พาพันมาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับช่อง ยอดบอลกันนะคะ เย้วันนี้นะคะเราก็จะมาทุกคนมา cast เกมครั้งแรกกันนะคะ เนื่องจากเพื่อนเราได้ cast เกมไปแล้วเรามีแผนว่าเราจะ cast เกมอีกอยู่นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะ cast เกมอะไรนะคะ ถ้าไม่มีเกมเลยนะคะเราก็จะเอ่ม cast มั่วๆไป เอ่อวันนี้นะคะเราก็จะมา cast เกมเอ่ออะไรก็ไม่รู้นะคะเอ่อเอ่ออ่านชื่อไม่ออกนะคะ เราก็จะเล่นไปเฉยๆนะคะ มีเกมไหมอ่ะไม่มีแล้วค่ะ โอเคค่ะ กดเข้าไปเลย เราจะ cast เกมนี้แล้วกันนะคะ แล้วค่อยไปลายนอนนะคะ มันจะสามารถดูได้ง่าย ๆขึ้นนะคะ อ่านในคำแรกนะคะ back ค่ะ อ่านได้คำเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ back อะไรไม่รู้ค่ะ มันเป็นเกมที่เอาง่ายๆอะค่ะ เรียกว่าเกม Minecraft แต่ไม่ใช่ Minecraft แท้ ค่ะ อ้าว อะไร โอเคนะคะ เราก็จะมาเล่นคำแรกนะคะ เราเล่นไปแล้วนะคะ ตอนตอนเมื่อวานนะคะอ้อ นั่นก็คือบ้านของเรานะคะ บ้านแบบโอ้โหแย่มากเลย อันนี้เกมนี้ก็แบบคล้ายๆอยู่นะ โอ้โหแหลกอะไรนักหนาเนี่ยคนกำลังจะเล่นเนี่ย ฮะ โอเคก็จะเข้าบ้านนะคะทุกคนส่วนบออะไรอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือบ้านของเรานะเราจะต่อให้ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลยอะไม่เหมือนเกมจริงๆเลยไม่รู้เรากดหาของก่อน ที่เราเจอกระจกค่ะ แล้วก็ไฟด้วยอ้าว กระจกเออแล้วก็เอาประตูด้วยนะคะ วิเราชอบมันมีของเยอะมากเลยนะแล้วก็แบบไม่ต้องเสียตังค์ด้วยแต่มันแค่ไม่เหมือน เตียงนอน สองสี เออเฮ้ยหรือว่า เอาอันนี้บ้าง อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่ามันนี่ไงเราเจอประตูแล้วไม่ใช่ประตูมา อะไรเนี่ยไม่เข้าใจอะทำไมมันทำไม่ได้อะหรือว่ามันอะไรขึ้นฮะทำไม่ได้เราอยากมีประตูนะเราแค่อยากมีประตูเราไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้นเลยแค่อยากมีประตูมันมันจะตายได้ไง ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ไม่ต้องเอาประตูก็ได้ อาจจะมีเสียงด้วยนะคะ ว้าย เกิดอะไรขึ้น What โอ้ยอะไร นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราอยู่ดีแล้วคะ เราก็เด้งขึ้นไปข้างบนเลยลองกระโดดไป ไม่เป็นไรนี่ อื ช่างมันเถอะ เนี่ยแป๊บเดียวก็จะเช้าแล้วค่ะไม่ต้องรอนานนะคะ ไม่มีซอมบงซอมบี้ไม่มี monster อะไรทั้งสิ้นนะคะเล่นสบายใจเฉิบค่ะ ทำไมเดี๋ยวลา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 เราอาจจะคัดแค้นไม่นานนะคะ เพราะว่าขี้เกียจตัดนะคะ ขอบคุณค่ะ เราเจอต้นแอปเปิ้ล เราอยากปรับให้มันเป็นโหมดเอาชีวิตรอดอะอยากกินแอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ลไหมอะ อ้าว ข้ามาตกแต่งใช่ไหมเอาเจ้าม้าฉันจะตีแก นี่แหละ ไปเลย เย้ยูฮูเอาไม่ได้ไม่ตี ไปเลยตีโย เย้ วู้ว้า เราเจอพระจันทร์ เราจะไปหาพระจันทร์เอาโมไปเรื่อยๆ เย้วู้เราจะมาสร้างปราสาทพระอ่าเจ้ามานี้เราจะตั้งชื่อว่า เจ้าโกโก้นะคะเป็นสีน้ำตาล มันจะให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ เฮ้ยมีสองตัว เฮ้ยสุดยอดเลยโกโก้โกโก้ตัวเมียโกโก้ตัวผู้ตัวนี้เดินไปซิ่งมากกว่านะ นี่ขึ้นมาได้แล้วนะคะ เราจะให้มันเป็นตัวโกโก้ตัวผู้นะคะ วิ่งไม่เร็วเท่าตัวโกโก้ตัวผู้เลย เออเข้าไปใกล้ๆกันให้กันเลือดออกดอกออกผลนะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนะจ๊ะ ดูซิมันเหมือนกันไหมเอาตัวนี้ซื้อมาได้ป่ะ โอ้ ไม่เป็นไรจะอยู่คนเดียวก็ได้นะโกโก้ไม่เป็นไรนะโกโก้ เราจะมาสร้างอ้าว ฉันไม่ได้กดตรงนั้น ยากเลยหนาวเนี่ย เราจะมาสร้าง ฟาร์มนะคะ เอ่อไม่ เดี๋ยวเราสร้างฟาร์มเราจะหาอุปกรณ์ก่อน นี่เราจะเอาแบบรั้ว เกิดอะไรอะทำอะไรเหรอ อะไรอะ มันล็อกเหรอ มันเอาไม่ได้หรอ อะไรอะทุกคน อ้าว What the fuck What the hell ร้องเพลงอะไรไปเนี่ย เราเล่นเกมต่อไปก็ได้นะคะ มันจะเป็นเกมอะไรไม่รู้เช่นเคยค่ะ คือเราเคยเล่นครั้งหนึ่งนะคะ เราโมโหมากค่ะ เนื่องจากมันเล่นไม่ได้นะคะ
I still love.
แย่ฉันสามารถ อสามารถ ยิชา อาจจะ อาจจะได้ยินเสียงลมเข้านะคะ ไม่ค่อยชอบ เลย ทุกคนนะคะ ก็รอเราก็จะถ่ายหนังสั้น พรุ่งนี้ ถ่ายหนังอะไรเนี่ย ถ่ายหนัง ไม่ได้จำชื่อเรื่องไม่ได้ เรื่องสีแสบแล้ว อ๋ออ๋อจะมาละเพื่อนพ้องสุดแสบอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่า เขาไม่อยู่บ้าน โอเค มาเล่นเกมกันเลยค่ะ เราเล่นนานแล้วค่ะ มันก็แบบ ไปเลย อย่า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 กระโดดดึง เย้ อ้าวเอาไปไหนเนี่ย มันจะฟัง อะไรอ่ะ ไปไปกันต่อค่ะ นี่แน่ ไปสิคะ ถ้า ถ้ามันอยู่ก็คือมันก็จะอยู่นะคะ ถ้าถ้าเราอ่ะ ถ้าเราไม่ทำมือไปมันก็จะ มันก็จะไม่ไป รู้เลยอ่ะก็แบบวายตายแล้วตายแล้ววายโอ้โหตายแล้วซ้ำทุกคนซ้ำซ้ำมันทำให้เรา โอ้ตายแล้ว ตายแล้วเราต้องหา เชฟส่วนด้วย ทุกคนที่เราด้วยเราจะคอนไปแล้วนะ เราจะเป็นล้อ เราไม่ค่อยชอบล้อแล้วว่าเอาเป็นอย่างอื่นดีกว่าล้อเลยนะเนี่ย นี่แหละนี่แหละ ไปจ้า โอ้ โหเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยเย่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  โอ้ทุกคนเปิดกล่องกันค่ะ เราจะได้อะไร โอ้เราจะมารุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ดาวเท่าไหร่บ้าง เราจะเปิดแบบแนวนี้เลยแล้วกัน ไม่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 ตรงกลางมันจะเป็น เออ ตรงกลางมันจะมัก มันมักจะเป็นอะไรที่เยอะๆ ตรงกลางเยอะตลอดเลยนะ เราก็เลยชอบเปิดตรงกลาง มาออกกันค่ะเล่นแค่ตาเดียวพอนะคะ เพราะมันจะแบบ ไม่ได้ค่ะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมชม อี พี สองนะคะ เราอาจจะ ไม่ได้ทำหนังสั้นแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้านักแสดงเราครบเมื่อไหร่เราจะเราจะทำหนังสั้นที่ ที่แบบสนุกให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องของเราก็เล่นกับเพื่อนอยู่ข้างนอก ถ้าเราแคสเกมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ออกไปบอกเด็กๆว่าเราจะ ทำหนังสั้น เราจะไม่ทำเป็นแบบ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรแบบนี้ จะไม่ทำจะเป็นหนังสั้นไปเลย มันจะได้ตัดง่ายๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้เขาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ด้วย